ของบ้านปลาดาวนะครับ เราจัดเวทีนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนโครงการ จี เอส ยู พี นะครับ ในปีนี้นะครับ เป็นปีที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม ซึ่งหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คืออยากให้โรงเรียนพัฒนา เรื่องการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดความความถดถอยในการเรียนรู้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ใช้ในการส่งเสริมสุขภาวะในผู้เรียนนะครับ เวทีของเราก็จะจัดขึ้น แปด ครั้ง โดยเลือกจากโรงเรียนที่มีเป้าหมายในการพัฒนานวัตกรรมแต่ละอันนะครับโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนใน ที เอส ยู พี เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ดึงมาไปอีกวงหนึ่งเพื่อที่ หนึ่งสร้างความมั่นใจกับโรงเรียน สองก็คือว่าให้โรงเรียนที่ ได้มานำเสนอเนี่ยนะครับ เขาได้รับคำแนะนำโดยตรงจากผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็เขามีความมั่นใจในการเป็นตัวอย่างกับโรงเรียนอื่นด้วย นะครับที่ผ่านมานะครับเราทำมาสามครั้งนะครับ แล้วเราก็ตั้งต้นจากเรื่องของฐานสมรรถนะก่อนนะครับ ซึ่งโรงเรียนในในในช่วงต้นนะครับจะเป็น ซี วี อี ของเรามีห้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมี Learning Loss หนึ่งโรงเรียน แล้วก็มี Well-being นะครับสองโรงเรียน ครับ อันนี้คือบรรยากาศครั้งแรกนะครับ ครับ อันนี้ไปเร็วๆนะครับ บรรยากาศครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นเรื่อง Active Learning by Five Steps นะครับ อันนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับ ที่มา เติมเต็มนะครับในเวทีนะครับ แล้วก็อันนี้ครั้งล่าสุดนะครับ คือครั้งที่สามโรงเรียนอนุบาลวังดินนะครับ ก็สองประเด็นหลักที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับ Starfish นะครับ ก็มองไปถึงจุดที่เราทำได้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับเราสังเกตเห็นนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยให้ความร่วมมือกับเรานะครับ แม้ว่าโรงเรียน บางแห่งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ เนื่องด้วยสภาวะต้องสอนออนไลน์ผอ.ติดภารกิจคุณครูมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ ก็คือแต่ว่าเขายินดีนะครับในการมีส่วนร่วม แล้วก็เราเห็นถึงความพยายามในการช่วยเหลือสนับสนุนกันนะครับ ทั้งผอ.เองแล้วก็ครูในโรงเรียนอื่นๆนะครับ ช่วยนะครับในการนำเสนอของครูต้นเรื่อง อันนี้คือสิ่งที่เห็นนะครับ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ก็คือคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิซึ่ง เป็นคำแนะนำที่มีความเจาะจงกับบริบทโรงเรียน คือโรงเรียนที่ฟังเนี่ยดึงไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นตัวสร้างแรงบันดาลใจอย่างดีนะครับ ว่าอ๋อที่เขาทำมาแล้วเนี่ยมันไปถึงไหน และเขาอยากจะทำอะไรต่อนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนหนึ่งคนนะครับที่มีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยแนะนำให้กับเขาเนี่ยนะครับเขาก็รู้สึกว่าอันนี้มันคือของขวัญเขาเลยนะครับ รู้ว่าจะทำอะไรต่อ แล้วก็เป็นความมั่นใจในการในการทำสิ่งที่ดีแล้วนะครับ แล้วก็ในการพัฒนาปรับปรุงด้วย นะครับจุดที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำได้ดีนะครับก็เราเห็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้ร่วมวง พี แอล ซี นะครับในด้านเทคนิคแนวความคิดวิธีการนะครับแล้วก็เหล่านี้นะครับมีส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็คือทีมของเราเอง นะครับการพัฒนาทีมฟานะครับการพัฒนาทีมสนับสนุน ครับ เป็นหลายๆบทเรียนนะครับเราได้เรียนรู้จากเวทีนี้นะครับในเรื่องการจัด พี แอล ซี เรื่องของเทคนิคเรื่องของการจับประเด็นนะครับเรื่องของความเข้าใจของเราเองนะครับในในด้านของวิชาการเมื่อเราทำงานร่วมกับหลายๆส่วนนะครับแล้วก็ การทำความเข้าใจกับครูในโรงเรียนนะครับเพื่อเตรียมการนำเสนอนะครับว่าออกควรจะต้องเป็นแบบไหนซึ่งอันนี้เนี่ยเราเรียนรู้มาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนแรกเราก็เหมือนว่าให้โรงเรียนเตรียมมานะครับแต่ตอนหลังเนี่ยเราไปคุยทำความเข้าใจกับเขาก่อนนะครับโรงเรียนก็มีความเข้าใจว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้เกิดขึ้นกับทีมของ Starfish เองนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับจุดที่พัฒนาต้องการพัฒนาต่อนะครับแม้ว่าเราจะผ่าน การจัดเวทีเนี่ยนะครับมาสามครั้งแล้วนะครับแต่เราก็ยังเห็นนะครับว่าโรงเรียนที่เคยร่วมวง พี แอล ซี ไปแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ นะครับอยากให้เขามาร่วมเตรียมพี่เลี้ยงด้วย ร่วมร่วมเป็นพี่เลี้ยงนะครับในการเตรียมด้วยแล้วก็คำแนะนำตอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้บนเวทีก็รู้สึกว่ายังน้อยกว่าที่เราคาดไว้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น ประเด็นที่สองนะครับที่คิดว่าหลายๆส่วนเนี่ยมีมีเหมือนกันนะครับก็คือเราอยากให้บรรยากาศในวงนี้นะครับน่าสนใจแล้วก็กระตุ้นการมีส่วนร่วมนะครับเช่นเรื่องของการเช็คอินสร้างบรรยากาศโดยรวมนะครับอยากให้วงนี้นะครับโรงเรียนเนี่ยเป็นเจ้าของซึ่งถามว่า Starfish มองว่าไปถึงเป้าหมายหรือยังก็ยังนะครับยังต้องพยายามต่อไปครับและก็พยายามวิเคราะห์นะครับว่าอะไรคือปัจจัยบ้างแล้วก็พยายามปรับอยู่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นหน้าที่ของฟานะครับที่จะดึงให้ผู้เข้าร่วมมองเห็นภาพนะครับแล้วก็อยากรู้สึกที่จะมีประสบการณ์ร่วมนะครับ ในแง่มุมของการสร้างการรับรู้นะครับในโครงการ พี เอส ยู พี ของเรามีประมาณ เก้าสิบ โล นะครับเราประชาสัมพันธ์นะครับผ่านกลุ่มที่เรามีผ่านผ่านช่องทางหลายๆช่องทางรวมถึงให้ โค้ชหรือทีมที่ทำงานร่วมกับโรงเรียนเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนเข้าร่วมด้วยซึ่งก็มีโรงเรียนจำนวนหนึ่งนะครับเข้าร่วม นะครับแต่ว่ายังไม่มากนัก นะครับ แล้วก็มีโรงเรียนอื่นๆนะครับที่เป็นเครือข่ายกับเรานะครับเช่นกลุ่มของอปทที่เคยทำงานร่วมกับเราหรือโรงเรียนอื่นๆที่เรารู้จักเราก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้สำเร็จมากนักนะครับก็คือคาดหวังว่าอยากจะให้มาเข้าร่วมมากกว่านี้นะครับแล้วก็ เรื่องของ ไอ ที นะครับ ก็เรื่องของคุณภาพสัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็การนำเสนอผ่านสไลด์นะครับจะก็จะมีปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยทีม ไอ ที ของเราก็ ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ ก็มีความ รวดเร็วในการตอบสนองเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยทันเวลาเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็ได้รับคำแนะนำโดยตลอดนะครับ ว่าอาจจะต้องมีผู้ช่วยหรือว่าแบ่งหน้าที่กันไปให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เรื่องของการจัดประเด็นสรุปองค์ความรู้เนี่ยนะครับ Starfish มองว่าเราก็ยังต้องฝึกฝนนะครับ เพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะมีระบบช่วยในการสะท้อนสรุปองค์ความรู้ของเราเองด้วยนะครับ แล้วก็ เราค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ในการสรุปแล้วก็ถอดความรู้นะครับ แล้วก็ช่องทางการนำเสนอครับ เรามีกลุ่ม Facebook ของโรงเรียนที่อยู่ใน ที เอส คิว พี นะครับ เราก็จะนำเสนอผ่านช่องทางนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนอยู่ในกลุ่มนี้ครับ ของ Starfish มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ แต่พี่พี่เปา เอ่อฟังขัดหูอยู่ตอนอาจารย์เริ่มอาจารย์ช้างเริ่มต้นนะว่าเอ่อวง พี แอล ซี อันเนี้ยนะทำไปเพื่อ เพื่อสนับสนุนการทำงานของ ที เอส คิว พี เนาะ เอ่อจริงๆแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเอ่อ ที เอส คิว พี เขาจะเขาจะไปถึงไหนเราไม่ไม่อยากสนใจเขาหรอกนะใหญ่เราไม่สนใจ นะแต่สิ่งที่เราสนใจเนี่ยก็คือว่าโรงเรียนเขาจะแข็งแรงยังไง เนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อความสำเร็จของ ที เอส คิว พี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเขาจะ เขาจะมีความแข็งแรงอย่างไรแล้วความแข็งแรงของโรงเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าผอ.ทำเอ่อ พี แอล ซี เนี่ยนะเอ่อเป็นหรือเปล่าแล้วก็ทำเป็นเป็นธรรมชาติทำเอ่อในการพัฒนาครูหรือไม่ตรงนี้เป็นเป้าหมายนะคะเอ่อแต่ว่าเอ่อพี่ว่าน่าสนใจที่ครูช้างเล่าให้ฟังว่าทาง Starfish เนี่ยนะเอ่อก็ไปไปทำให้มันเกิดเวทีที่ครูเขาได้แสดง ได้แชร์ตรงนี้น่าสนใจแต่อยากให้เล่าเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าการที่คุณครูได้มาแชร์เนี่ย แล้วมันเกิดเอ่อ consequence อะไรต่อไปหลังจากที่เขาได้เข้าวงกับเรา
ครับ
เราได้เห็นไหมเราได้เห็นไหมเราได้ตามไหมคะ
ครับเหมือนผอ.มุกดาจะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะจากจากสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออย่างครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยเราเราไม่คุ้นชินเลยนะคะว่า ในเมื่อของมูลนิธิเนี่ยเลือกให้ให้โรงเรียนนำนวัตกรรมเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะเข้ามาเนี่ยหลายโรงเรียนแบบเขาเขาเขาค่อนข้างเครียดนะคะเนื่องจากว่าเขายังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของหลักสูตรแต่พอครั้งที่สามเนี่ยเรามาปรับเปลี่ยนเป็นแบบอ่าเป็นอ่าวิธีสอนของครูที่สามารถสื่อไปถึงฐานสมรรถนะได้แต่เราไม่ได้พูดถึงว่าหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะเราพูดถึงว่าวิธีจัดการเรียนการสอนของครูแล้วเราพบว่า มีโรงเรียนหลายโรงเรียนแล้วก็คุณครูสนใจมากยิ่งขึ้นและสนใจที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกับเรานะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณครูที่ที่เขาหนึ่งเขาอยากรู้ว่าวิธีสอนแบบ Active Learning เนี่ยเป็นยังไงแล้ว การบูรณาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆหลายๆหลายๆคุณครูที่เขาอยากร่วมแลกเปลี่ยนว่าเออเขาสอนอย่างนี้แล้วนะอย่างของบ้านปลาดาวเหมือนกันนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีมีก็มีคุณครูที่บ้านปลาดาวได้ได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันว่าเออเวลาสอนสอนบูรณาการเนี่ยของบ้านปลาดาวเนี่ยเขาสอนยังไงแต่อาจจะ คือคือของเราอะอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นแต่ว่าเราสามารถร่วมแลกเปลี่ยนได้แล้วก็นำนำสิ่งที่คุณครูเขาอยากทำอะค่ะเขาอยากจะเอาไปปรับอย่างเงี้ยก็สามารถปรับได้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าทำให้เวทีมันมันดีขึ้นแล้วก็มันเป็นกันเองมากขึ้นนะคะแทนที่ว่าเออเมื่อสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นแบบแบบค่อนข้างวิชาการแล้วก็เครียดกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราคิดว่าครั้งที่สี่เนี่ย จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์ของฟาเนาะ ครูแนนนี่กับโค้ชส้มนะคะที่ที่พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือ คุณครูไกด์คุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นมุกเองก็ในฐานะที่เป็นเป็นผู้อำนวยการที่ที่ค่อนข้างที่จะคลุกคลีอยู่กับอยู่กับไม่ว่าจะเป็นฐานสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของคุณครูอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไกด์คุณครูที่จะที่จะเป็นคุณครูต้นเรื่องนะคะชวนคุยแล้วก็ให้ให้เขาคุยประเด็นก่อนว่าเขาสอนยังไงอะไรยังไงแล้วดึงประเด็นตัวนั้นดึงจุดเด่นของคุณครูเข้ามาแล้วก็เอาแบบให้ให้มันหล่อหลอมเข้าไปให้มันเป็นเป็นองค์รวมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ค่อนข้างสบายใจขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อไม่ทราบว่าเอ่อผู้ทรงคุณวุฒิท่านอื่น เช่นท่านอาจารย์สุธีระอาจารย์เจือจันทร์ที่ได้เคยเข้าไปในวงปลาดาวเนี่ยอยากจะแชร์กับทีมปลาดาวสักหน่อยไหมคะฉันได้ประเด็นของปลาดาวแล้วก็ของอื่นๆ เดี๋ยวดิฉันจะจะค่อยเอ่อแชร์ทีหลังค่ะ เชิญค่ะ อาจารย์สุธีระอาจารย์เจือจันทร์
ผมผม ผมไม่ได้เคยเข้าไปในบ้านป่าดาวนะ
อ๋อค่ะ
เอ่อ บอกผมที่ไรผมติดทุกทีเลย ก็เสียดายโอกาสมากเพราะว่าความจริง ตอนที่ไปเห็นตอนที่เราไปที่เชียงใหม่ครั้งนั้นน่ะผมจำไม่ได้แล้วโรงเรียนอะไรนะ เอ่อที่ใช้ STEAM อ่ะ STEAM Design
โรงเรียนพระบูรพาค่ะคุณค่ะ
นะ
ที่จำข้าว
อ๋ออ๋อที่พระบูรพาลืมไปแล้วว่าเป็นของบ้านป่าดาว
ค่ะ
<laughs> นะฮะเอ่อเอ่อ คือ ตอนที่พระบุรพานี่ผมก็ผมก็ให้ความเห็นไปเยอะนะ นะฮะ เอ่อคือบ้านปลาดาวเนี่ยผมสนใจตรงที่ว่า เขาใช้ฐานปฏิบัติ นะฮะคือทำ STEAM STEAM Design Project ห้าหกขั้นตอนของเขาอะ
ค่ะ
นะแล้วมันเหมาะกับระดับ ประถม นะแล้วทีมบ้านปลาดาวก็มาเข้าเวิร์กช็อปของผมออนไลน์ที่เหมาะกับระดับมัธยมกันหลายๆรอบอยู่เหมือนกัน ไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสผมอยากจะเข้าเหมือนกันนะของบ้านปลาดาวเนี่ย
สัญญาว่าจะเข้าเนาะ
สัญญาว่าต้องสัญญาว่าทำให้ตรงกับวันที่ผมว่างด้วย
โอเคค่ะ
ผมพยายามจะเข้าทุกทีนั่นแหละแต่ว่า
อาจารย์
ค่ะอ๋อ
ไม่เชิญผมยังแอบเข้าเลย
คิดว่าอาจารย์เข้านะ
ค่ะค่ะอ่าอาจารย์เจอจันทร์ค่ะ
ค่ะก็เข้าเมื่อครั้งที่แล้วเองเรื่องเรื่องอะไรพิชิตเลขาพิชิตอะไรเนี่ยพิชิตเลขาคณิตอะไรเนี่ยก็ก็ดีนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า
ค่ะ
facilitator นี่กับครูช้างนี่มีประสบการณ์เยอะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนครูเข้ามาแชร์แชร์ได้ดีนะคะ
ค่ะ
เออแล้วก็ผู้ทรงวุฒิซึ่งมีอาจารย์แจ็คด้วยแล้วมีใครอีกท่านไม่รู้ก็พยายามคือครูทำดีแล้วอะแต่ว่าเวลาที่ผู้ทรงวุฒิเข้าไปเนี่ยก็ challenge มากขึ้น ว่าอาจจะทำให้ให้ให้ deep ลงให้ deep ลงอะนะคะคือนอก ให้เด็กเนี่ย active แล้วแต่ว่าถ้ามันทำยังไงถ้าสามารถครูตั้งคำถามให้เด็กสร้างสรรค์ได้อีกมันก็ไปอีกขั้นหนึ่งอันนี้ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิฝากไว้แต่ก็เห็นด้วยอาจารย์เปาว่า ในกลุ่มแรกอะวงแรกเนี่ยจะต้องเป็นการแชร์ระหว่างครูเพราะว่าจุดเน้นของ พี แอล ซี ออนไลน์คือการแชร์ระหว่างครู แต่แล้วก็ผู้ทรงวุฒิค่อยมาเติมเต็มทีหลังซึ่งเหมือนกับเป็น เอ่อมองจากสายตาข้างนอกแล้วก็ประสบการณ์อาจจะต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่า ซึ่งครูช้างกับครูแนนนี่ก็ทำได้ดีเนาะแต่ตอนที่เป็นเป็น facilitator ก็ช่วยเสริมได้ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นนี่ก็มีประสบการณ์เยอะเข้าหลายวงมากเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ